ดีว่าขอดูราคาให้แป๊บหนึ่ง
นี่ นี่
ชอบอ่ะดิ
ทีมงาน
ทีมงานอยู่ค่ะ
เอามันไม่เหมือนพีทนี่
พี่จุ๋มบอกว่า
พี่ปู
พี่พีไม่
ค่ะ
พักให้มันในนี่หน่อยเหรอ
พักพักพัก พัก
ใครตำส้มตำพี่จุ๋มเหรอ
บอกว่าพักก่อนแป๊บนึง
กูอยากชิมสาหร่ายจังเลยครับ
เอาเลยค่ะ
อ๋อนี่ อันนี้มือเก็บนี่คือแบบกิน อันนี้มือเก็บคือเก็บแบบ
บอกเท่าไหร่
เนี่ยค่ะสองลังเนี่ยค่ะ
เอ้ยเขินอะไรอ่ะฮะเขินอะไร
ดูทำหน้าดิ
เออว่า
ขอบคุณครับ
วันนี้หอมไม่ได้เลย
เอาอะไรอีกอะ
ตั้ง
เดินเลยเดินเดินเดินอ่ะดู
ไหนลุงพีอุ้มหน่อยค่ะ
แต่มีผมก็ไม่คุยกันเลยนะ
อุ้ยไม่หาลุงพีเลยอ่ะ
โอ๊ย
มันก็ได้ไหมเราไม่เสน่ห์ไหนใครคือลุงพีท
ไหนป้าบุ๋ม
ไปไหนป้าบุ๋ม ป้าบุ๋ม
เอ้ยขึ้นตา
ไหนลุงพีทไหนลุงพีท
ไม่ผมคิดว่า
พระ ไหนพระ
ไหน
อร่อย
ไหนพี่นางฟ้าทำไงพี่พยาบาลทำอะไรหนู พี่พยาบาลทำไงหนู
ทำหน้าเศร้า
พี่นางฟ้าทำอะไรหนู
อุ้ยเห็น
พี่นางฟ้าทำอะไรน้อง
นี่ไงเขาทำอยู่อย่างเงี้ยเขาทำหน้าเศร้า
ไหน ถามหน่อยว่าไหนใครคือลุงพีท
ลูกพี่คนไหน ไม่เขาเห็นอันนี้แล้วเนี่ย
อ๋อเพราะเขาอร่อยมาก
ยืนกินอยู่เนี่ย
เขาทำงี้ ขอ
ลุงพีทคือคนไหนฮะ
ผมตาสีผมก็สีน้ำตาลอ่อนๆเนาะ
เป้าเหรอ่ะ
ก็คือมองแต่ของกินแหละตอนนี้
พี่นางฟ้าทำยังไงคะ
น้องไปโรงพยาบาลพี่นางฟ้าทำไงหนู
พี่นาง
ทำนี้
เขาทำเหมือนเขาชอบทำตาเศร้าถ้าบอกเขาไม่สบายน้องไม่สบายหรอใช่ไหม
ทุนหัวของเปล่า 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 ทุนหัวของเปล่า
ติ๊กตุกติ๊กตุกติ๊กตุกไง ติ๊กตุกติ๊กตุก
ติ๊กถูกไง ติ๊กถูกติ๊กถูกติ๊กถูกเลยนะมา
เขาเต้น
หนูไม่มีสติเลยเหรอลูก
สนมากตอนเนี้ย
สมาธิอยู่ที่ไหน
อ๋ออยู่ที่อันนี้
อันนี้ใครอันนี้ชื่ออะไรนะอันนี้ชื่ออะไร
เอ้
มีใครซื้อ
ย
อาซื้อ
ของ มีใครซื้อของเงี้ย
แล้วก็กดด้วยดิอ่ะ ชูแล้วก็กด อ่ะแล้วก็ชูให้พี่ๆดูเก่งมากแล้วก็ยิ้มหวานหนึ่งที ยิ้มหวานด้วยนี่ยิ้มหวานให้พี่ๆด้วยหวานๆเลย
มีเธอยิ้มหวานเร็ว
หวานหวานเนี่ยหวานหวาน หวานตาวเยิ้มใช่ลูกเอ้ย
ง่วงแล้ว ไหนยิ้มยังอ่ะ อันนี้ค่ะอ๋อกดติ๊งติ๊งได้กดติ๊งติ๊งได้ติ๊งติ๊ง
มีเธอเวลาไลฟ์กับพ่อบิวตลกมาก
เออโคตรปั่น
mini heart ยังอ่ะ
วันนี้หนูไปคุยงานมาเหรอคะ ฮะ
โคตร
โคตรป่วน
โคตรปวดนะ
หรอ
เอาละหยุดเลยอันนะ ทาลิปเหรอ
อันนี้บทไรดิบเด้อ
อย่าทาลิป
ไม่พี่ปูไอ้
พี่ป้าว่าอ๋อ
เอ้าคือมันเป็น เขาไม่
สนมาก
เนี่ยพี่ปูส่งมาให้ผม อ๋อดูในนี้ก็ได้ นี่อยู่ในนี้
นุ้ยเต้นเร็ว มีเต้นยัง
ที่มีคนมาส่งของหน้าบ้านไหมคะพี่ได้รู้ตามดูเลยได้ไหมคะ
เขายังชอบหมูเด้งอยู่ไหม
แล้วมีเพลง
ไม่ชอบหมูเด้งแล้ว
เราย้ายคอมมานี่ก่อนไหมย้ายเครื่องมานี่ก่อนไหม
มีค่ะ
ได้มา
ต้องจ่ายไหมจ่ายจากน้องมา
ไม่ต้องค่ะ
พี่ปูนี่ พี่ปูส่ง
ไปย้ายมา เดี๋ยวเอาตะกร้าออกก่อนแป๊บหนึ่ง
นี่เหรอพี่ปูส่งมาอย่างนี้
ตัวยาวยาว
ฮะ
มันปริ้นมาไง
ตัวยาวมากอะ
จริง
เอาปินมาค่ะ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เนี่ยพี่ปูส่งราคานี้มา
โอ๊ยกูจะบ้า
เพราะตอนแรกอะผมคิดว่าอันนี้คือดีเลยนี่
พี่จุ๋มซื้อมาตอนไหน
หนู
เฮ้ย
ผมมาต้องก่อน
เปิดหม้อ เอาออกเลยค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้มันไม่ใช่มัน2 ขีด
ขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขายยาวเป็นนางแบบ มาแล้วจ้า
นี่สั่งมาทำไมพี่ซื้อมาแล้วซื้อเลย
ไม่เป็นไรจ้าก็พี่จุ๋มบอกว่าไม่มีอะไรเลย
ไม่ก็เอาไม่มีแต่ว่าคุณหมูไม่พี่ไปซื้อไงพี่ก็นึกว่า
โอ้โห
เออก็ผมว่าพี่ซื้อหน้าบ้าน
ไม่เป็นไร เรากินทุกวันพรุ่งนี้ก็กินอีก
มะม่วงพี่จุ๋ม กรีดออกมาเลือดเป็นสีขาว ไม่เลือด
ห้องไม่ห้องเหมือนนรก
พี่บีค่ะ
ห้องครัวร้อนมาก
นี่น้ำอะไรอ่ะพี่จุ๋ม พี่จุ๋มอย่าเพิ่งขอชาลีก่อนได้ไหมล่ะอันนี้อย่าเพิ่งได้ไหม
เอ้า
แช่ไว้ก่อน แช่ไหนได้
นี่เลยตู้นี้เลย
เฮ้ยทำไมใครร้องไห้ ตูดออก
ไม่ฝั่งนี้เออฝั่งนู้นเป็นน้ำแข็งฝั่งนู้นเป็นน้ำแข็ง
ก็นี่แหละน้ำแข็ง
มันก็จะแข็งแล้วสิ ฝั่งนี้ไม่เป็นไรหรอก
ตู้เย็นใหม่ค่ะ
เห็นแล้วค่ะ
ตู้เย็นใหม่ค่ะ
ก็ว่าทำไมมีคนต้องย้ายมาตรงนี้
ก็ว่าทำไมตู้ทำไมห้องเรามันยิ่งเล็กค่ะ
ไม่นะ
ฮะ
กว้างอยู่
ชาดัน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 ชาดัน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  ดัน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  รับประทานอาหารกันค่ะตู้เย็นใหม่มาแล้วใช่แม่ตู้พอเอาตะกร้าออกปุ๊บ คนขึ้นปั๊บ
TikTok ไม่ละ TikTok ไม่ support เลย
ตอนนี้
ไม่จังไม่อยากให้เราขายของอะค่ะทุกคน
อันนี้ไปแล้ว
อันนี้กระเพาะปลาน้ำแดงพิวมาเร็ว อาหารจีน
เจน ไอ้รถเชน่า
อุ่นอีกนิดนึง อร่อย จ๋า อุ่นอีกหน่อยได้ไหมจ๊ะ
โอเค
มันอยู่ไม่นานเนาะ
โอเค
อร่อย
ไหม
มีช่วยจิ๋ว
น่ารักไหม
แต่อันเนี้ยน่าจะต้องเป็น
หนูชอบตัวไหน
กระเพาะปลาอร่อยมาก
น้องชอบตัวไหนคะ
มันไม่แข่งรถ
น้องชอบตัวไหน
ขอบคุณค่ะ
ของ แต่ว่า
ไม่ได้ลดคิว
น้องชอบตัวไหน
ก็มีเยอะอยู่
คุณแม่
น้องชอบตัวไหน
อยากได้อะไรวันนี้
บาร์บี้เหรอน้องชอบบาร์บี้เหรอ
เด็กก็ทานได้อยู่แล้วแต่ผู้ใหญ่ก็ทานได้
หื
ได้ได้
แม่อยากได้อะไรบ้างคิดถึงตัวแล้วอะ
ตัวที่ จะส่งสาว
ไม่ได้ทำงานไม่เสร็จเลยมั้ง
พรุ่งนี้มันก็ทำงานเนาะ
เฮ้ย
พี่เจิ้นอยู่ไหนพี่เจิ้นนะ
อร่อย
พี่เจิ้นอยู่ไหน
เจิ้นอยู่ไหน
เจิ้นอยู่ไหนเจิ้นอยู่ไหน
คิดถึงนะคะคนดีของฉัน
เจิ้นอยู่ไหนเจิ้นอยู่ไหน
อยากได้กันแดดกับสบู่ อยากได้ราคาเท่าไหร่พูดมา
เอาไหมเอาไหม
ไอของที่หยิบมาจากท้ายโรงงานน่ะ
เอาไม่เอา
ที่บอกเป็นของเล่นน่ะอยู่ไหนนะ
ใต้โต๊ะพี่เก่งค่ะพี่พีมากินข้าวกันไหมคะ
ได้เขาแกะเตรียมชาร์จแป๊บนึง
อร่อยมากแม่
พี่ขอให้นะมีเธอจะได้รักพี่
เฮ้ยของเราไม่มีใช่ไหม
พี่ว่าคราวที่แล้วว่า
ไม่มีกันแดดเนาะ
วันนี้มีกันแดด
อ๋อเออไม่ได้แล้วแม่ไม่ได้ของลูกค้า
ลืมจริงจังเลยนะ
ไม่ลืมแต่แบบ
3 SKU มีสเปรย์หนึ่งแล้วก็มีครีมหนึ่งแล้วก็มีตัวขัดหนึ่ง เมื่อกี้ไอ้สาหร่ายก็ได้ประมาณ3 หมื่นโอเคแล้ว
อยู่ไม่เฉย
เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ
โอเคเอาเท่าที่แบบเกณฑ์พอแล้วเดี๋ยวถ้ามันมีเราเดี๋ยวค่อยวนถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เราก็ยังมีวันอีกวัน
รีบกินอยู่ในมือ
ไม่ถ้ามันได้หมด
พี่ปูก็ควรนอนเลยวันนี้นอนที่เนี่ย ไม่ต้องกลับ อร่อยมากอันเนี้ยพี่เอว
หรอ
อืม
พี่อยู่ไปไหนกัน
มาซื้อมาซิ
ใช่
เนี่ยของร้านอยู่
อะไรอ่ะ
อร่อยปะ
ผักบุ้งเหรออะไรอ่ะ
ลงอีกได้ไหม
ไม่ใช่อะไรนะ
รอบเดียวไม่กินเหรอ
อุ่นเหมือนจริง มาไหนพี่พยา
เดี๋ยววันนี้หนูขอ
พี่นางฟ้าทำอะไรน้อง มันเขาไม่สบายมันไม่สบายตาหวานทำไงตาหวาน ยิ้มหวานทำไงแล้วยิ้มหวานทำไง
ขออะไรดี หนูขอแชร์
แล้วมือน้องไปเลอะอะไร
ขอแชร์เท่าไหร่ดี
ห่วงนะห่วงนะมีตา
มือน้องไปเลอะอะไร อ่ะไม่เอามันอันนี้มันขุ่นอันนี้มาอันนี้มา
วันนี้ใจเราจะไปถึงเท่าไหร่นะ
มีป้าบุ๋มอันนึงนะเดี๋ยวมากิน อันนี้
เฮ้ยพี่จุ๋มมีน้ำพริกไอ้นี่ไหมหนูอันนี้มันจืดไป
ไม่มีค่ะ นี่ไงมีแค่
ไม่น้ำพริกที่เราขายอ่ะ
อ๋อ
มันกินกับเต้าหู้ทอดอย่างนี้ได้ปะ
มันก็จะเป็นลาบเลย
ได้ไหม
ก็ได้เลย
แต่ผักอร่อยมาก
น้องชอบสีเหลืองเหรอ
พิวอย่าเปิดตู้
เปิดไม่ได้แล้วเปิดไม่ได้แล้ว เล่น อดเล่นเลย ช็อต พี่หมูดูหน้าดิ ช็อต
มีเธอเล่นของข้าเหรอ
ช็อตไปเลย เหม่อเลยช็อต ช็อตเลยเหรอ น้องช็อตเลยเหรออ่ะไปหาลุงพีทเร็ว
เดี๋ยวคืนนี้ดึกๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมีตำส้มตำกันอีกนะคะอยากดูตำส้มตำไหม
ไปหาลุงพีทไหม ลุงพีทหามดไม่เจอไหน
ลุงพี
ไปลุงพีทเร็ว อุ้ยไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยว
เขียนคิ้วเหรอ
ทำไมอย่างนั้น
ได้วันนี้แหละ
ยิ้มเลย
เดี๋ยวให้พี่เก่งมาก่อนพี่เก่งไปแพ็คของของจีนอยู่ค่ะ
หนักมากแล้วอะอุ้มได้แป๊บเดียวแล้วอะเมื่อย
นี่เอาลุงพีทเอาอันนี้ให้ดู ไม่สนุกไม่ตลก ไม่ชอบ
แม่ อาจจะยัง
ทำไมถึงลืมกันได้ ตั้งแต่มีเธอมีผมมีเธอก็เปลี่ยนไป
เขาบอกว่าพระทานข้าวค่ะ
อาจจะยัง
จะไปไหนจะไปไหนเราอ่ะ นี่ยืนแข็งแล้วนี่
วิ่งแล้วค่ะพี่ดี
ไม่เหมือนหลานพี่เลย เดินได้ แต่ชอบให้อุ้มเนี่ย
แล้วเดินเหมือนส้นสูงตลอดเวลาเลยนะเดินอย่างเงี้ย เขาเดินขย่ง
ถ้าใส่ถุงเท้าอะไม่ แบบถ้าเนี้ย
กระเพาะปลา
ไปเล่นในนั่น
ดูดิทำไมเขาเดินขย่งตลอดเวลา
พาไปเล่นในนั่นมาแล้วหญิงเลยอะไอ้ที่เราไปเล่นเลยนะ
เขาฝึกเป็นนางแบบ
ใช่หนูว่าเดินมาส้นสูงเขา
แต่อันเนี้ยไม่เดินแต่ว่า
ส้นรองเท้าแก้ว เอาของหนู
พี่จุ๋มกระเพาะปลาได้ยังครับ
หนีบนิ้วเด้อ
พี่จุ๋มมันไม่ยำเห็นหูหนูอีกนี่
มันเสียแล้วอ่ะวันนั้นอ่ะ
หน่อยอ่ะ
ดูเดินบนส้นแก้วเดินบนส้นแก้ว เดินบนส้นแก้ว
คือมา200อ่ะหน่อยอ่ะ
เดินบนส้นแก้ว เดินบนส้นแก้ว
คนสวยค่ะ
นี่กระเพาะปลาค่ะพี่พีช
สุดยอดเลยค่ะ
น้ำแดงด้วยไม่ใช่น้ำธรรมดา โนใส
มีเธอ
เอาเลยนะอันนี้
มีเธอเป็นพระเหรอ
เดอะจะดีไหม
พระ
ใส่ข้างๆเดี๋ยวก็กินเอา
เนาะ
มันก็จะแซ่บๆเหมือนลาบนะมันก็เหมือนลาบนะ
ใส่นี้ไว้
ใช่ป้าขวัญ
ก็จะอารมณ์อ๋อนี่มันซีฟู้ดนี่นะ
ไปไหมไปอีกป้าขวัญ
โอ้
ไปอีกป้าขวัญไหมลูก
น้องไปหน่อยลูก ไปหน่อยค่ะพี่จุ๋มไปหน่อยพี่จุ๋มนะ
เยี่ยมอร่อย น้ำแดง
เอาแล้วเดินไปอีกคะไปเลย
ส้นแก้วเป็นนางแบบ เดินบนส้นแก้วตลอดเวลา
ใส่ปั่น ปั่นเนาะ
มันต้องจิ้มกับอะไรเนี่ย ฮะ
มันใช้ใส่ชิคโชว์ครับ
อันไหนคือจิ๊กโชว์
อันนี้ อันนี้
อุ้ยกุ้งปูอะหนูกินไม่ได้อะพี่พีท
ได้วางไว้เลยในจานครับ
ต้องมีของตัวเองแล้วค่ะพี่พีเขาบอก
พร้อมไหมครับคืนนี้
ไปเรื่อยไปเปิดสุด
แม่ ให้เขาคุยกันไปก่อนแม่เรามาหลังบ้านกัน
อืม
ฮัลโหลครับ ครับ
ผมเพื่อนจ้ะ
จิ้มเยอะไปเหรอ
อืม
เช้า ประมาณสัก8-9 โมงช่างสีมาเก็บได้ไหมครับ
ขออะไรดีพี่พีท
จ๋า
เมื่อใครอยากได้บูธอ่ะ99 บาทปะ
ห้องไว้
อยากได้สีอะไรด้วยให้เลือก
ไม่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 ค่ะ สีส้ม
สีส้มค่ะ
99 บาทโอ้โหไม่ให้เลือกสีแล้วแหละ
คิวตอนเรียนอ่ะ
คิวล้างก่อนไหมล่ะ
ติดใหม่ครับใช่ครับ
ไม่เห็น ก็คิดว่าอยู่บนชั้นแล้วมันไม่ได้มอง หน่อยอ่ะ
ไม่เยอะครับ
ตอนเรียนทำไมครับพี่
ชั่วโมงกว่า
เดี๋ยวเขากลับมาคุยกัน
ครับครับครับ ไหน8-9 โมงก็ตื่นแล้วป่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะให้
เดี๋ยวให้เบิร์ดเข้า
อ๋อ
ยังไง
จะได้เดินง่าย
9 โมงให้เบิร์ดมา
อ่ะตอนเรียนทำไมครับพี่พี
คือยังเป็นแบบเหมือนพี่บ่าที่ว่าครูเดินไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็อ่านหนังสือเขาแล้วให้เราจดตามอะ
อ๋อ
แบบวิชาอะไรก็ตามอ่ะอย่างเช่นแบบ วันนี้
เขียนตามคำบอกเหรอ
ไม่แบบเขียนตามคำบอกในเนื้อหาปกติเลยอย่างเช่นแบบ เรียนสปชอย่างเงี้ย
พี่เก่งค่ะเอากระเป๋า
บทที่หนึ่งเขียนตามบทที่หนึ่งแล้วก็
กระเป๋าของไอ้นี่มาให้หนูหน่อยนะแป๊บนึงพี่พีทกระเป๋าของ
ไม่มีนะ
ของไอ้ เบบี้ทีเหรอ
อาจจะเป็นที่เซ็นทะเบียนหรือเปล่า
ตอนคิวเรียนเป็นแผ่นใสแล้วเหรอปิ้งแผ่นใสเหรอ
อ๋อใช่ของหนูเริ่มมีแผ่นใสละ
แต่ของพี่สวยกว่า
นี่ของพี่พีท
อืม รสจริงที่ขายกันวันนั้นน่ะ
แล้วกินกับอันเนี้ยอร่อยเลย
คืออยากมาที่วันนี้ไม่ได้เลยนะ ว้าวไฮอ่ะ
เคี้ยวเบาๆค่ะนะพี่พีทระวังโดนดุ
แล้วไม่ลองกินส้มตำหรอ
ชอบดึกอ่ะ
หอ
ไส้ก็ขาดเนาะ
อ่ะทุกคนคอมเมนต์หน่อยค่ะมันเหงาเกินเดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้ฟัง มีแต่กดติดตาม creator
พรุ่งนี้ทุกคนหยุดไหม
เราตอนแรกเหมือนหยุดนะ
เราต้อง
ไม่หยุดละ
พักผ่อนให้เต็มที่กันนะครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นวันหยุดในกลางสัปดาห์ที่ไม่ค่อยมี
ก็จริง
จริงๆเราเหมือนเพิ่งหยุดผ่านสงกรานต์มาเองเนาะเราได้หยุดกันเยอะมากเลยปีนี้ เป็นความโชคดีครับ
หรอ ก็จริงนะ
ไม่หยุดค่ะน่ากินจางหยุดจ้างงดใช้แรงงานคนเกือบ 4,000
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มีเธอ
แต่รองเท้าแล้วขนาดนั้นนะ
มาครั้งหน้าอย่าลืมลุงพีทนะ
ไซส์อะไรนะได้ใส่ไซส์อะไรอยู่นะ
ชุดเหรอ
9 ถึง 12เหรอ
12ถึงไอ้นี่แล้วเลย
12 ถึง 18เหรอ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ใครป้าบุ๋ม ไหนป้าบุ๋ม
ไหนลุงพีท
ไหนมีเธอ
ลุงพีท
ไหนมีเธอ
บ๊ายบายได้บ๊ายบาย mini heart mini heart แล้วก็ I love you I love you โอเค bye bye
เกินไปปะ
บ๊ายบาย
ไปเอาเสื้อไปย่างไหนเดี๋ยวมันใส่ไม่ได้นะ
เธอจับไว้ก่อนเดี๋ยวตกเสื้อเขาไปไหนแล้ว อ๋อนี่
ลองกินส้มตำละ
ค่ะ
บ๊ายบาย
อร่อยไหมคะคุณพี
เสียใจอะพีท
มีเธอไป
ก็บอกกินแซ่บมาก
ลูกเขาเรารักอ่ะ
ใช่
แซ่บแพ็คคู่
ดีเลย
ราชการไม่หยุด
อกตมแล้วอ่ะ
คนเกือบ 4,000
คิดถึงลูกเขาแล้วอ่ะ
มีเธอกลับแล้วเมื่อวันก่อนน้อง
อยากเอาลูกเขามานอนกกอ่ะพี่พีท
อ๋อ น่ารัก เงียบเลยบ้านเงียบเลยใช่ไหม
เป็นซึมเศร้า
แล้วอ่ะ เศร้าแล้วอ่ะ
เลยเหรอ มีของตัวเองค่ะ รีบ
ปิดไลฟ์
เราขึ้นข้างบนกัน
นอน
แล้วหลับเพราะว่าอิดโรยหลายวัน
พี่พีกลนะคะเมื่อคืนน่ะคิว
เขาพิมพ์
และกลดังด้วย
เขาพิมพ์มาหาหนูวันนี้พี่เหนื่อยมาก ก็วันนี้เซ่คุกอะไรอยู่คนเดียวไม่รู้คนอื่นเขาอ้อมหมดแล้วอ่ะ
ไม่แล้วเมื่อวานคือวันมาราธอนของพี่เลยนะ
ใช่
คือ แต่ว่าชีวิตเป็นแบบนี้ทุกวันเลยนะ
ไม่แต่หนูตลกมากที่พี่พีแบบว่าเจอแม่ลีตกใจมาก แล้วหนูก็เล่าให้หญิงฟังว่าวันนี้พี่พีเขาให้เป็น speaker แล้วคนที่หันพี่พีหันไปนั่งเรียนคือเจอแม่ลีนั่งเรียนอยู่
นั่งอย่างนี้เลย
แล้วหนูถามว่าแม่ตั้งใจเรียนไหมตั้งใจเรียนมากไม่คุยเลย
ไม่หลับตาด้วย นี้เลย
ไอดอลนะ ไม่แก่เกินการเรียนรู้คือแม่ลีนะ
แล้วพี่ชวนกลับไปแบบมาไลฟ์กันเมื่อวานมีไลฟ์ต่อใช่ไหม
แล้วแม่ฟังอะไรมาบ้าง
ทำไมแม่ต้องกลับแม่ต้องปาร์ตี้ต่อสิมันมีปาร์ตี้ต่อไง
อ๋อเราเรียกเหรอ
ใช่มันเป็นคอร์สแบบ
แม่โคตรจะแบบไอดอลจริงๆนะไม่แก่เกินการเรียนรู้จริงพี่แบบว่าแล้วตั้งใจเรียนมากไม่คุยกับใครเลยพี่บอก
แม่ต้องเลือกที่นี่สิ ไม่คุยกับใครเลย
หมดปะ
ตอนที่เขาพูดในระยะเวลา2 ชั่วโมง แม่นั่งฟังอย่างเดียวแบบ
แล้วพี่พีเขินไหมที่ต้องสอนแม่ยายตัวเอง
ตกใจมากแล้วเพิ่งรู้หน้าห้องเลยเขาบอกว่าคลาสนี้แม่ลีมาเรียนด้วยนะคะ คือหมายถึงว่ามันเป็นคอร์สอะแล้วคอร์สเนี้ยแม่ลีลงพอดีนึกออกใช่ไหม
โอ้ยเหลือจะเชื่อ
งงมาก
เหลือจะเชื่อ
มาสอนจริงจังปะ
จริงจังแล้วก็แบบอารมณ์แบบเขาพูด
แล้วแม่นั่งจดป่ะหรือว่านั่งฟังอย่างเดียว
พูดแบบจริงจังเลยปะ
ไม่แล้วเขาจริงจังแล้วเขาก็บอกบนเวทีว่า แม่ลีไม่เคยเห็นผมแบบนี้แน่นอน จริงๆ
หล่อนว่าประทับใจปะ
ทำไมไม่เชิญแม่ลีขึ้นไปพูดบ้างอะ
ได้ไหมแม่ลีอยู่ไหนอะ
วันนั้นอะ
วันนี้
กินยังน่ารักจริงๆแม่ลีน่ารัก
ยังไม่ได้คุยเลย
อวยลูกเลยฉ่ำๆบังเอิญไปป่ะทุกคนตลกเนาะ
เมื่อเช้า แม่ลีไลฟ์เนี่ยได้มีพูดถึงเรื่องนี้ป่ะ
ไม่รู้ไม่ได้ดู
ไม่ได้ดูเหมือนกันทำงานครับ อ๋อแม่อวยลูกเขยหนักมาก
หรอ เขาบอกว่าน้องโต๊ดเสียงหายเลยวันนี้
แม่ลีพูดว่าอะไรบ้างครับ
แม่ลีพูดจ้าแม่ลีก็จบด็อกเตอร์นะคะพูดค่ะแม่พูดเมื่อเช้าอวยฉ่ำ
ได้บุ๋มภูมิใจในตัวพี่ไหมคะ
ไลฟ์เมื่อเช้าแม่พูดถึงค่ะ
หนูก็เป็นเหมือนกันคนพูดอะคนสอนอะ
แม่ลีตั้งใจเรียนน่ารักมากแม่ลดโน
ใช่แม่ตั้งใจเรียนมาก
แล้วชีชอบไปแบบหาความรู้ให้ตัวเองตลอดเวลา
ไม่ลุกไปไหนเลยนะ2 ชั่วโมง
เดี๋ยว
ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข
แบบบุยไปแก้ไขไปเรียนบุคลิกภาพไปเรียนอะไรของชีนะตลอดเวลาลดเนาะ
<laughs>
คุณออดี้คอมเมนต์มันไม่ขึ้นนะคะก็ยังจะพยายามเมนต์อยู่อย่างนั้น อวยสิคะอวยมากๆเขาบอก
ออดีนี่คืออะไรอะบล็อกได้ไหม
จริงเม้นหลายรอบแหละ ไหนดูซิกดติดตามหรือเปล่า อ่ะไม่กดติดตามบอกได้
ใส่เข้าไปดิ มันไม่เห็น
ชีวิตแม่ลีดีมากลูกเขยในดวงใจน่ารักทั้งครอบครัวแม่ลีเรียกลูกเขย ทุกคำอวยตลอด
ภูมิใจไหมคะ
น้องเป็ดอยู่ไหมคะน้องแก้มสวยน่ารักรักแก้มพีทนะคะ
ภูมิใจในตัวพิมพ์ไหมคะ
อือฮึค่ะ
ใส่แว่นซิกอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวนะลืม
อันนี้ขึ้นละ อ๋อดีขึ้นละ
พี่ปู ลืมโอนค่าทำผมเมื่อวานอ่ะ
มันไม่เห็นคือคอมเมนต์มันไม่ขึ้นค่ะมันไม่ใช่มือถือมองไม่เห็น
บัญชีเดิมไหม
อ๋อคือยังไม่
แต่เรื่องมึงเรื่องมันก็ไม่ใช่ที่หนูจะต้องมานั่งตอบว่าเรื่องของคนอื่นนึกออกไหม นั่นแหละที่หนูจะบอก
เป็นบุ๋มน่ารักใครพีก็น่ารัก
คอมเมนต์มันไม่ขึ้นเพราะมันมีคำบางคำที่ทำให้มันปิดคอมเมนต์ไปนึกออกไหม
ปิดกัน
ใช่ แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องของหนูด้วยที่พี่ถามมา
อีกนิดนึงจะบอกแล้วคุณออดี้
จริงหรือไม่จริง
เนี่ยดู
ไม่เอาจริงหรือไม่จริงมันไม่ใช่เรื่องของหนูด้วย แล้วหนูก็ไม่รู้ด้วย หนูก็เป็นคนเสพข่าวเหมือนพี่นั่นแหละ
พี่ผมทานอะไรคะ ราชีวิตน่ารักขอบคุณค่ะน่ารักมากค่ะ ดีมากกอบอ พี่ก็ทำน้องเมื่อไหร่คะถึงขั้นตอนไหน
บำรุงครับ
ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนเริ่มต้น
ขั้นตอนแรกเลยซ้ำ บำรุงครับ
ไม่
พูดเหมือนแบบหลายขั้นตอนนะเป็นขั้นตอนแรก แรกสุด
ไม่เพราะว่ามันผ่านครบ process มาแล้ว
อ๋อ
ก็ ต้อง
บำรุง
กลับมาบำรุงใหม่
ครบยังไงอะคะ
ขั้นนี้
ก็ครบแล้วอ่ะครบแล้วรอบนึง
FC หน่อยแรกเริ่ม
แต่รอบนี้ ค่าทุกอย่างโอเคมาก
บล็อกและฉันจะบล็อกออดี้แล้ว
ไหน
พูดจาไม่ดี bye bye ไปหา acc อื่นมาเล่นเด้อ
ไหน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 ขออ่านก่อน เราอะปกติหรือเปล่า
หยุดแม่ไม่ต้องบล็อกบล็อกไม่ต้องพูดเยอะ
เราไม่ปกติไงไหนดูหน้าดูหน้า
บล็อกมันเอาดูหน้าก่อนดูหน้าก่อน
ขอดูหน้าก่อนได้ปะล่ะ ไหนกดเข้าไปดิ
เป็นเด็ก
เข้าไปดูได้เหรอ
นี่ไงรูปไง
เราไลฟ์อยู่อ่ะไม่ใช่เราไลฟ์อยู่เรากดได้เหรอไม่ได้
อ๋อ
เด็ก
เราต้องมีสติเยอะๆนะ บางทีอ่ะ
bye bye นะครับ
bye bye <laughs> นานๆที่จะเห็นพี่พีตลก บอกละไปเอา acc อื่นมาเล่น ต้องแก้ไม่ต้องให้ความสามารถโดนบล็อกไปนะ bye bye นะครับหล่อนเป็นคนแรกเลยป้าที่พี่พีบอกให้บล็อกอะ บล็อกไปสิ
ถามพิมพ์อะไรก็ไม่รู้เพอเจอ
เพอเจอร์มโนจิตไม่ปกติสุดๆจิตไม่ปกติเราก็ไม่ใช่มาลงกันในโซเชียลเราต้องไปหาหมอ หมออันนี้ไม่แพงอะนะรู้ยัง
ตลกอะก็บล็อกไปสิเพิ่งเคยดีพีพีจริงก็บล็อกไปสิ เพชรอีทข้าวอย่างลูก
เอาเลยครับเรียบร้อยแล้วครับ
รูปออดี้เหมือน
เดี๋ยวพี่จะตำส้มตำให้กินมันเนี่ย
ต้องกินด้วยนะ กอบอลจริงพี่บุ๋มกินอร่อยมากคือหนูกินแบบมันจืดอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฉันเข้าไปดูทันนางมีอายุ นางแก่
นางแก่แล้วค่ะ
ไม่น่าเราถึงบอกให้ฉันใส่แว่น
จริงเมื่อกี้พี่พูดว่าเพอร์เจอร์ด้วยนะ ก็เพิ่งเคยได้ยิน แล้วจะเล่าเรื่องตลกให้ฟัง เดี๋ยวนี้พี่พีเขาไม่ได้พูดคำว่าแบบเหนื่อยด้วยเมื่อวานอะหนูพิมพ์ไปว่าพี่พีขอยอดดีเซ่วันก่อนให้หนูหน่อยเดี๋ยวส่งให้ดีเซ่พี่พีตอบกลับมาว่าวันนี้พี่ยมสุด พี่บุ๋มเขาใช้คำว่ายมอ่ะแล้วหนูนั่งขำคนเดียวเว้ยหนูแบบโอ๊ยกูท้อวันนี้พี่ยมมาก
เรามีเยอะเนาะ
หล่อนพี่พีซึมซับเข้าใจปะเยาวชนมอมเมาพี่พีไปแล้ว
เราขอนี่ดีกว่า ขอใจได้ไหมน่าจะเร็ว ล้านใจ
ล้านใจ
กี่แชร์ดี
ติดจะก็เลยไม่ใช่เพศแต่เป็นจริต
ขอล้านใจกับ500แชร์ เดี๋ยวจะเอาตัวสายคล้องโทรศัพท์ให้ในราคา69 บาท
หลด
โอเคไหมขอล้านใจกับ500แชร์